ขั้นตอนการถอดเปลี่ยนผ้าดิสเบรค
วัสดุที่เคลือบนะครับมีร่องรอยผลิตนะครับ
และทำความสะอาดเบื้องต้น CYmoto มือดำทำเอง
รถ Scoopy i คันนี้นะครับเบรกไม่กินนะครับ จับแล้วก็มันลื่นมากเลย มันเหมือนมีคราบน้ำมันนะครับ
1. ถอดน็อตยึดแม่ปั๊มเบรคออกทั้ง2ตัว
เราจะถอดดูนะครับอันนี้เราคลายน็อตไว้หลวมๆแล้ว เราจะแกะออกมาดู
2. ถอดแม่ปั๊มเบรกออกมาตรวจสอบโดยการขยับขึ้นลงและดันออกไปทางด้านหลัง
จับมันออก มันจะมีแกะนะครับแกะผมด้วยแล้วลื่นจะลองดู
ตรวจสอบผ้าเบรกดูความเรียบร้อยของคาลิเปอร์เบรก
โอ้โห
คันนี้จระบีเยิ้มมาก
คิดว่าน่าจะ เปลี่ยนผ้าเบรกหรือไม่ก็ไปซ่อมเบรกมานะครับแล้วก็อาจจะใส่จระบี
ใส่เยอะเกินไปครับคันนี้
รู้สาเหตุแล้วเดี๋ยวเราก็จะแกะมาล้างแล้วครับล้างก็ล้างแฟบเลยครับ เราเริ่มเลยครับ แกะก่อนครับตอนแรก ครับก็
3. ถอดสลักเบรก
ถอดสลักเบรกถอดผ้าเบรกออกนะครับแล้วกันให้ดูภายในแล้วกันครับเนี่ยช้าๆนะดูนิดนึงว่ามันเปียกจริงๆ
4. ถอดผ้าเบรก
เปียกแล้วก็เยิ้มจระบีเลยครับเนี่ย
ดูชัดๆครับใส่จระบีไปเยอะมาก
โอ้โหจระบีสีแดงด้วยนะ
5. ทดสอบการทำงานของลูกสูบเบรก
ลองกดเบรกดูครับ2 ที 3 ทีโอเบรก เบรกทำงานครับลูกสูบเบรกทำงานเบรกวิ่งครับ เบรกวิ่งแสดงว่าการทำงานของเบรกปกติครับ สาเหตุที่ลื่นนี่เกิดมาจากจระบีอย่างเดียวครับ
6. ตีและดึงเหล็กยึดเบรกออก ถ้าไม่ออกก็ค่อยๆเคาะนะครับ เหล็กยึดจะค่อยๆออกมาเองครับ
เบรกโอ้
แห้งแล้วก็หน่อยครับพี่
มันฝืดนะ สนิมนะ สนิมเดี๋ยวต้องล้างหน่อยครับล้างแล้วก็จระบีให้เขานะ
7. ล้างแม่ปั๊มเบรกให้สะอาด
ครับล้างให้เกลี้ยงครับ ล้างให้เกลี้ยงนะล้างให้เกลี้ยง จาก ที่ดูหน้างานนะครับสันนิษฐานว่าจระบีนะครับจะมาจากจุดนี้นะครับ จุดที่เป็นสปริงนะครับแล้วก็จุดที่ เป็นลูกยางนะครับที่จะใส่สลักเบรกตรงนี้ ทั้งสองข้างนะครับ เขาน่าจะอัด จระบีเข้าไปเยอะมากๆเลย ล้างเสร็จแล้วเราก็จะเป่าแห้งให้สะอาดนะครับแล้วก็ใส่ผ้าเบรกกลับไปนะ
ขั้นตอนต่อไปประกอบแม่ปั๊มเบรกและใส่ผ้าเบรกครับ
โอเคครับ อันดับแรกก็ ลูบจระบีตรงสลักก่อนนะครับ ครับ แค่ลูบพอนะครับ ลูบพอหลังจาก
2. ประกอบสลักปั๊มดิสกับแม่ปั๊ม
ครับต้อง ดันเข้าไปจะมีลักษณะคล้ายๆแวคคัมหน่อยครับให้ลองดึงออกมาครับดึงมาได้ไหม ดึงทั้งสองฝั่งได้นะต้องดึงได้นะครับต้องให้ตัวได้นะถ้าแข็งๆเนี่ยแสดงว่ามีปัญหาแน่นอนเลยแล้วก็ลูกจระบี
เนิน
ที่ตัวชิ้นงานนะครับโอเค
ใช้เครื่องมือดันลูกสูบเบรกเข้าสู่ตำแหน่งครับ ถ้าไม่มีใช้คีมล็อกแทนได้ครับ 4. ใส่สปริงรองผ้าดิสเบรก
โอเคใส่ครับ พอล็อกแล้ว เราจะใส่ผ้าเบรกใหม่นะครับ
ขัดผ้าดิสเบรกด้วยกระดาษทรายหยาบ
เอา พวกไอ้ วัสดุที่เคลือบนะครับหรือว่าร่องรอยผลิตนะครับอาจจะมีอะไรออกไปครับ โอเคครับ โอเคก็จะใส่ผ้าเบรกแล้วครับ
5. ใส่ผ้าดิสเบรก
รูปน้ำมันจระบีครับ
6. ใส่สลักยึดผ้าดิสเบรก
ครับใส่เข้าไปพอประมาณครับ
7. จัดระเบียบผ้าดิสเบรก
แล้วก็ตรวจครับว่าเรียบร้อยดีไหมนะโอเคแล้วก็ใส่ประกบครับ ประกบเข้าไป ตามปกติครับ
8. ประกอบแม่ปั๊มเบรก
อันนี้แถมให้กับมือใหม่นะครับ
9. ยึดน็อตแม่ปั๊มเบรก 2ตัว
การใส่ผ้าเบรกด้วย
10. ขันน็อตยึดแม่ปั๊มเบรกให้แน่นด้วยตัวที
ขันเข้าไปแค่จน พอ โอเค
ขันสลักยึดผ้าดิสเบรกให้แน่น
เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วครับโอเคจะลองเบรกดูครับ
ทดสอบหมุนล้อดูและทดสอบเบรกดูความเรียบร้อย
ตอนนี้หมุนล้อก่อนครับลองยกล้อหมุนล้อนะ ยกล้อแล้วก็หมุนล้อโอเค ยกล้อแล้วก็หมุนล้อนะครับ ยกล้อแล้วก็หมุนล้อครับโอเคแล้วก็เบรกครับ ยกแล้วหมุนล้อครับ เบรกครับ ยกล้อหมุนล้อแล้วต้องเบรกครับเบรกต้องไปลองขับดูนะครับอันนี้ ลองขับดูว่าเบรกอยู่หรือเปล่านะฮะเพราะตอนมาตะกี้เนี่ย จาระบีเต็มๆนะครับเบรกไม่อยู่นะ โอเคครับ เรียบร้อย
ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจในวิชาเชิงช่าง ขอให้ประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพทุกท่านครับ ถูกใจกดไลค์ Subscribe แชร์ได้ครับผม